สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับผม JIN GS Gamer เนาะนะครับวันนี้มาแกะกล่อง Nintendo Switch 2 นี่อันนี้ครับเพิ่งได้เมื่อกี้เลยนะครับผมไปเอามานะครับ นี่นะ ก่อนที่เราจะแกะกล่องมาดูว่าผมซื้ออย่างอื่นมาก่อนไหมนะครับ ก็มีหลากหลายอย่างมากนะผู้ชม สิ่งที่ผมได้จาก Official เลยก็คือกระเป๋าผ้านะครับ กระเป๋าผ้า หนึ่งใบผมไม่แกะนะผมเอาใส่อย่างนี้แล้วกันนะครับผมเคยเห็นแล้วว่ากระเป๋าผ้ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ หนึ่งชิ้น สมุดโน้ต หนึ่งเล่ม แบบหนาๆเลยนะครับ ก็สวยดีนะครับก็คงไม่ได้ใช้หรอกก็คงเก็บแล้วครับนะ แล้วก็เมมครับเมม ครับเมม256 กิกนะนี่ครับ แล้วก็ เป็น โดนทับนะ <laughs> เป็นตรงนี้นะครับเป็น Express เนาะตรงนี้โดนทับอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามุมไหนมีเขียนไหมนะครับไม่มีต้องเป็นรุ่นนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับ ใช้กับ Nintendo Switch 2 นะต้องเป็นรุ่นนี้นะครับต้องเป็นรุ่น Express ตรงนี้นะจะมี3แบบตรงนี้จะมีเป็นของ Sonic นะครับ สีแดงแบบมาริโอแบบนี้แล้วก็มีสีดำนะครับเป็นของ Sonic เองแล้วก็อีกอันนึงคือของ Samsung จะเป็นแบบนี้เลยแต่เป็นของ Samsung นะครับ ใช้ได้ทั้ง3อย่าง อันนี้ฟิล์มกระจกนะท่านผู้ชมฟิล์มกระจกนะครับฟิล์มกระจกนะ ก็เดี๋ยวผมคงจะแกะ ติดหลังจากที่ผม รีวิวเครื่องการแกะเครื่องเสร็จแล้วนะเครื่องผมยังไม่แกะนะครับ ไม่ใช่อันนี้เคสท่านผู้ชมขอโทษครับอันนี้เคสนะนี่เคสนี่เคสครับเคสนะครับเคสครับ อันนี้ฟิล์มกระจก แบบติดง่ายครับผู้ชมมันจะเป็นแบบ มีปุ่มตรงอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะรูปแบบฟึบแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับง่ายๆเลยอันนี้แบบง่ายนะครับ เพราะผมไม่ได้ติดนานแล้วนะครับไม่ติดเองนานแล้วก็เลยเอาแบบง่ายแล้วกันนะครับ แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าผมใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เอาแค่มันใส่เครื่องผมได้ไปก่อนนะอันใหญ่มากนะผู้ชมใหญ่มากนะครับเพราะอันเก่านี่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับนี่สีนี้ แล้วก็ผมซื้อเกมมาด้วยเกมหนึ่งนะครับเกมนี้ Survivor Kid ครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นลงในไลฟ์สดในช่องผมนะครับเล่นได้4คนเกมนี้ คนที่ซื้อแค่คนเดียวพอนะครับอีก3คนเราให้เขาไปโหลดตัวเราโหลดในแบบการเข้ามาเล่นร่วมก็พอนะครับก็สามารถเล่นร่วมกับเราได้เลยนะครับแต่ต้องมี NSO นะหรือ Nintendo Switch Online นะครับถึงจะ ร่วมเล่นกับเราได้นะครับเกมนี้เดี๋ยวได้เห็นในไลฟ์แน่ๆนะครับ อาจจะ คืน27 26 27อะไรอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอนะครับ โอเคเรามาแกะเครื่องกันนะแกะเครื่องกัน ครับ เครื่องลายมาริโอแบบนี้นะครับกล่องเล็กมากท่านผู้ชมเมื่อเทียบกับกล่องเดิมนะเล็กมากนะครับเล็กมากผมให้ดูกล่อง เอาไม่มีดีกว่ากล่องผมเก็บไปแล้ว <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับเล็กมากนะครับเล็กมากเล็กมากเลยอะนะครับ คุณก็เทียบกับกระเป๋ามาริโอแล้วกันนะดูดิมาริโอเท่านี้ เท่ากับกระเป๋ามาริโอที่เรากระเป๋าใส่มาริโอเท่ากันนะครับ เทียบกับกล่องอะผมเทียบกับกล่องก็ได้ ใหญ่ไปละใหญ่กันเยอะเลยครับดูดิ นะกล่องใหญ่กว่าครับคุณผู้ชม <laughs> ใหญ่มากครับ โอเคเรามาแกะกันเลย แกะดูก่อนแกะดูรอบๆก่อนแล้วกันครับมีด้านข้างนะด้านข้าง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 ครับ มีด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็เป็นเขียนอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เครื่องจอยดูงี้เหมือนผมมีสามมือนะ <laughs> นะครับแล้วก็ด้านล่างด้านล่างครับด้านล่างปิดเลขไว้นิดนึงนะครับ มานี้ อ่ะผมแกะ ครับ เป็น bundle นะท่านผู้ชมนะ เป็น bundle นะครับเป็น bundle นะครับเป็น bundle นะ ครับแกะมาปั๊บมาเกมผมหายไปไหน <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันครับทีละส่วนนะ อ่ะแรกตัวจอนะครับ ตัวจอ โอ้สวยนะสวยนะ ตัวจอแกะให้ดู ไม่กล้าแกะเหมือนกันนะมือเลอะหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะแกะให้ดูเลย นี่ด้านหลัง มืดนิดนึงนะครับ นี่โหนี่เป็นสีด้วยนะแล้วก็มีลบบอกตรงนี้ว่าลบแล้วก็มีตัวนี่ของมัน เห็นไหม ชัดเจนไหมมันน่าจะมืดนิดนึงผมว่า นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่ง สีแดง แล้วก็เขียนบวก เขียนบวก เดี๋ยวส่วน ใส่สองไว้ก่อน ทีนี้แน่ยาวนะผมว่านะครับ แน่ยาว วางไว้ก่อน นี่ไงเห็นแล้ว นี่ครับ <laughs> อยู่นี่ท่านผู้ชมโอ้ยเจ๋งว่ะนี่เกมครับเกมเอา เกม Mario Kart World นะครับ เกมที่น่าจะราคาสูงสุดของ Nintendo Switch ตอนนี้นะครับแล้วก็ ทางปูนินแกก็ต้องการให้มันสูงสุดแล้วก็จะขายดีสุดครับก็เลยขายเน้นขาย bundle เยอะมากนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ในนี้มีอะไรในนี้มีโอ้นี่อุ้ย มีเป็นสีสีครับผู้ชมนี่ สเต็ปนั่นเองนะครับสีสีนี่สองอัน เป็นสีสีครับตรงลายตรงสายไม่มีลายนะไม่มีลายไม่มีสีนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นสี กับเป็นสี แล้วก็สาย HDMI เขาบอกว่ามัน ผมไม่แน่ใจว่าใช้เดิมได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองให้แล้วกันนะครับว่าใช้เดิมได้ไหมนะ HDMI นะครับไม่มีอะไร อันนี้ใบเฉยๆนะผู้ชมไม่มีอะไรนะนี่ใบเฉย อ่ะจอยนะครับ อันนี้ในข้างซ้ายผู้ชมนี่เขียนลบอยู่นะครับข้างซ้ายนะฮะ นี่ครับ ไม่รู้มีไฟไหม ไม่มีมาหมดเลยเนี่ย นะครับนี่เรามีปุ่มเบลเลอร์ด้วยอันนึงตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเบลเลอร์สำหรับการแต่ใครคนบอกว่าเฮ้ยมันยึดแม่เหล็กเดียวเหรอไม่ใช่นะครับมันมีปุ่มกดออกด้วยนะแต่ว่ามีการล็อกด้วยนะครับนี่ ข้างซ้ายแต่เบามากครับผู้ชมเบานะเบา ผมว่ามันเบานะครับเบาผมว่าไม่ได้ต่างจาก อันแรกเท่าไหร่นะจากรุ่น Nintendo Switch 1เท่าไหร่นะครับความหนักนะความหนักเบาครับเท่ากันเลยแต่ว่ามันใหญ่กว่าแค่นี้ นี่ก็มีเหมือนกันตรงนี้ นะครับมันก็จะมีนะ ในการดันออกมานะครับ ผมว่าไม่ล็อกได้เลยดูส่งครับ นะครับประมาณนี้ ให้ดูอีกทีมันมืดนิดนึงนะสีมันเป็นสีมืดนะ นี่ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นสีสีนะครับ เขาจะให้มันเปลี่ยนกรอบได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ นี่เปลี่ยนตรงนี้ตรงดำๆเนี่ยนะครับมันจะแกะได้มันเป็นรอยๆอยู่นะผมอาจจะไม่เห็นนะครับ แสงบ้านผมก็วันนี้ก็ดูมืดๆนะครับเปิดไฟแล้วนะนี่ผมเปิดไฟแล้วนะยังดูมืดอยู่ดีนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศมันเหมือนฝนตกเนาะเหมือนกันเลยนะตรงนี้สีๆตรงนี้มันเปลี่ยนได้นะ เขาบอกมันแกะได้นะครับก็ค่อยว่ากัน ถ้าได้เดี๋ยวผมแกะเปลี่ยน นะครับ ต่อไปในกล่องมีอะไรอีกเอาออกก่อนครับชั้นแรกไม่มีแล้วนะ ครับโอ้นี่มี กิบ วางได้ไงวะเนี่ย โอ้นี่ครับเป็นกิบมันจะรูปร่างคนละแบบกับอันที่เราเคยมีนะผู้ชมมันแบนนะแบนไปเลยนะครับเนี่ยมันแบนไปเลยมันแบนไปเลยครับมันให้เอา จอยเสียบไปเลยเนี่ยโอ้มันดูดปุ๊บเลยนะ นี่ครับ ก็สวยดีนะผมว่าสวยสวยว่าสวยแต่ว่า ขนาดการกดมันก็ใหญ่ๆหน่อยนะแต่ว่าก็ขนาดกับอันเดิมนิดนึงเนี่ย นี่เจอสวยเลยสวยเลยดำปีนะฮะโอเค อ่ะสายโอ้ นี่สายอ๋อสายเดี๋ยวนี้สาย แรปเตอร์แกจะแยกมานะครับเป็นสาย Type C แบบนี้สองข้างนะครับ สองข้างนะสองข้าง Type C ผมคงไม่แกะแล้วจะคงให้แกะทีเดียวนะครับ หรือว่าแกะให้ดูเลย แกะให้ดูไหม เพราะผมอยากลองว่าอันเก่าใช้ได้ไหมนะครับ นี่แล้วหัวนี่เบลเลอร์เลยนะ ใหญ่มากนะครับ เบลเลอร์เลยท่านผู้ชมเบลเลอร์เลยเบลเลอร์แบบไหนคุณดูดิ อันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ดู ดิ เบลเลอร์เลยครับ ใหญ่มากใหญ่เลยอะนะครับ อ่ะผมใส่สายซีให้ดู ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเราอาจจะใช้ C ของโทรศัพท์ได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับใช้ C ยาวเหมือนกันนะยาวอยู่นะในสัก2 เมตรนะครับในสัก2 เมตร ยาวอยู่นะนี่ยาวมาก นะครับใน2 เมตร อยู่เมตรครึ่งนี่แหละนะครับยาวอยู่เสียบเลย ด้านนี้นะเดี๋ยวเราจะลองชาร์จเรื่องนี้ดูหลังจากที่เราทำคลิปนี้แล้วอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวว่ากันนะครับอันนี้อ่ะนี่นะครับ อ่ะอีกอันหนึ่ง dock ครับ dock โอ้ dock มีรูข้างล่างด้วยท่านผู้ชม นี่ อันแรกที่ผมเห็นแล้วมัน เฮ้ยมันมีรูระบายข้างล่างไว้เฮ้ย นะครับ คือ dock เดิมเนี่ยมันจะตันหมดเลยนะ แล้วมันร้อนเนี่ยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันร้อนนะครับมันร้อนในดูข้างหน้าก่อน มันร้อนนะครับมันร้อน โอ้ภาพสวยนะมันเป็นเหลี่ยมๆมันสวยมากนะครับเอ้ยไม่ใช่มันเป็นแบบรีๆตรงนี้ให้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็รีนะครับแล้วก็ข้างในนี่มันเป็นข้างนอกเป็นด้านนะเป็นสีด้านนะแต่ข้างในจะเป็น สีแบบ เขาเรียกเหลื่อมๆนะสีแบบ เนี่ยสีแบบใสๆนะครับไม่เห็นรู้เห็นไหมนะเดี๋ยวใสด้านในนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู เปิดได้ป่าวะ เปิด <laughs> มันเปิดได้ปะเนี่ย ไม่ใช่เปิดแล้วหักนะเปิดได้เปิดได้เนี่ยเปิดละเปิดละนี่ฝามีชื่อ Nintendo ด้วยนะครับ ด้านใน นี่ใน จริงๆมันก็มีสาย HDMI ตรงนี้นะ มีสาย USB ตรงนี้นะครับให้เราเลยข้างนอก ส่วนข้างในเนี่ยมันเป็นสายของ อะแดปเตอร์ AC นะตรงนี้นะครับอันแรกอันที่2นี่เป็น HDMI นะครับและอันล่างสุดนี่เป็นสายแลนเหมือนกับของ OLED เลยนะครับเพียงแค่ดีไซน์มันเปลี่ยนไป ดีไซน์มันเปลี่ยนไปแล้วมีระบายความร้อนตรงนี้ด้วยเพราะว่าตรงนี้มันใช้สำหรับ การเชื่อมต่อออกทีวีนะผู้ชม เป็นการแปลงจากเครื่องให้มันชัดขึ้นเนาะอยู่ตรง dock นี่เลยนะครับและ dock ก็มีขายแยกด้วยนะท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าผมว่าเปลือยอย่างเงี้ยเปลือยอย่างเงี้ยแล้วใส่ผมว่าจะดีกว่าถ้าเราปิด ไฟไอ้ตรงที่ตรงนี้น่าจะระบายได้มันก็ไม่ระบายนะครับเห็นไหมแค่ระบายแค่ตรงเดียวแต่ว่าเขามีข้างล่างให้ระบายแล้วไงมันก็ในช่วยได้เยอะแต่ว่าผมอาจจะเปลือยแบบนี้ นะครับถ้าผมใช้ผมอาจจะเปลือยไปอย่างนี้เลยแล้วก็ ใช้เครื่องไปเลยนะครับ เปลือยไปก่อนแล้วกันนะอันนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะ หมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นคลิปสำหรับการ ลองเครื่องนู่นนี่แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะได้ทำไว้ก่อนเพราะมันต้องอาจจะต้องลงข้อมูลด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมประกอบ ประกอบให้ดูก่อนแล้วกันนะประกอบจอยกับประกอบตัวจอให้ดูนะครับเมื่อกี้เราประกอบกับ ไอ้นี่ไปแล้วนะครับต้องกดปุ่มนี้นะคุณผู้ชมถ้าไม่กดปุ่มไม่ออกนะครับมันค่อนข้างแข็งแรงเลย นะครับไอตัวแม่เหล็กนะครับ อ่ะนี่ผมจะให้ดู นี่นะครับจอ จะเลย นี่ อีกข้างหนึ่ง นี่ นะครับ สวยเลยเบลอด้วยไม่หลุดนะ ก็กลัวอยู่นิดนึง ไม่หลุดนะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดนะครับมาไม่หลุดนะครับไม่หลุดนะอีกด้านหนึ่ง ผมพยายามเขย่านะไม่หลุดนะครับไม่หลุดนะอย่าไปกดปุ่มใช่ไหมนะหลุดนะครับแตกแล้วก็จบเลยนะกระจกไม่ใส่เลยนะครับ โอเคไม่หลุดนะแข็งแรงอยู่นะครับ แข็งแรงอยู่นี่ผมเอามือรองไว้ด้วยนะครับก็กลัวมันตกเหมือนกันนะครับเราจะไปไว้ใจ 100% ก็ไม่ได้นะแต่ไม่หลุดไม่หลุดครับไม่หลุดนะโอเคโอเคนะผู้ชม นี่นะ ก็ราวๆนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องนะแกะกล่องอาจจะแกะไม่เหมือนคนอื่นเขานะผู้ชมนะเพราะผมยังไม่ลองว่าเราจะต้องใส่ข้อมูลเก่าด้วยเพราะว่า บางคนเขาแกะเขาใส่ ID ใหม่เนาะก็ทำใหม่แต่ของผมจะต้องใช้ ID เก่าจากเครื่องเดิมแล้วมีการเดี๋ยวต้องมีการโอนข้อมูลด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ เปิดเครื่องลองเครื่องให้ดูแหละนะครับแต่ว่าหรือว่าจะได้เจอในคลิปหรือในไลฟ์สดนะครับกับการเล่นเกม บนเครื่องชีวิต2ครั้งแรกของเรานะน่าจะ คืนที่27นี้เลยนะผมได้เครื่องวันที่27นะครับเพราะว่าเขาส่งให้ผมแต่25แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันติดปัญหาการขนส่งของขนส่งที่มันค่อนข้างจะเยอะเนาะวันแรกที่เขาส่งออกมามันค่อนข้างจะเยอะทำให้มันเลทนะครับมันเลทจากที่มันจะถึงผมภายใน1 วันมันกลายเป็น2วันแทนนะครับแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยจากการอัปเดตสถานะด้วยนะผมก็ไปคุยไปอะไรมาหลายอย่างกับเจ้าหน้าที่นะครับจนกระทั่งได้เครื่องมานะครับก็อ่ะโอเคลืมบอกไปด้วยว่ามันใส่ตรงนี้นะตรงนี้มี แกะง่ายกว่าเดิมนะครับใส่คิวการ์ดนี่ครับเอามือแงะได้เลยอันเดิมโอ้โหตรงแงะตรงนี้ยากชิบเป่งนะครับนี่ง่ายง่ายเลยนะครับง่ายๆเลย นะครับแต่ไปดูเปราะบางนิดนึงนะ แล้วก็ ผมดูก่อนว่าใส่เมมตรงไหนนะ เปิดนี้ป่ะ อ๋อนี่อ๋อมันเป็นแบบงึกๆนะอ๋อเมมอยู่นี่ครับ ใช่ป่าวะนี่นี่อยู่นี่ เมมอยู่นี่ เห็นป่ะเห็นเมมป่ะใส่เมมตรงนี้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยใส่อีกทีหนึ่งตรงนี้ครับมันแข็งอยู่นะคุณมันแข็งอยู่นะมันเรียกหลายๆคนอาจคิดว่ามันอาจจะ เปราะบางเนาะ ไม่เปราะบางนะแข็งอยู่นะครับงัดยากออกยากอย่างนั้นเห็นไหมมันหนืดๆหน่อยเห็นไหมเนี่ยผมใช้ออกแรงออกแรงผมออกแรงนะครับออกแรงถึงจะไปนะครับ ไม่ได้กล่องแก๊งนะฮะแล้วก็มีไทซี2อันนะ บนล่างนะครับ นี่อีกอันหนึ่งแล้วก็ที่ใส่ไมโครโฟนที่ใส่หูฟังต่างๆนะครับยังมีหูฟังอยู่นะ ครับ สวยเลยสวยโลนเลยนะครับผมจับแล้วนี่มันพัสดุผมรู้สึกว่ามันไม่หนักต่างจากเดิมเท่าไหร่นะท่านผู้ชมสำหรับที่ผมจับนะครับแล้วก็ ผมว่ามันโอเคอะมันโอเคอยู่โอเคครับไว้ว่ากันนะในคลิปถัดไปนะครับเพราะมันยาวมากแล้วนะ15 นาทีแล้วนะครับทีนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับกับการดูคลิปนี้นะขอบคุณนะครับ